เพิ่งค้นพบนวัตกรรมใหม่
เป็นนวัตกรรมเพื่อย้อนวัยนะคะทำให้ผิวเราเนี่ยกลับมาดูขาวใสได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
Ignite your inner beauty and shine to the world ความสวยงามที่สวยที่สุดอยู่ในตัวเรานั่นเองนะคะ
คือสำหรับคนทำงานหนัก นอนน้อยหน้าโทรมเนี่ยนะคะ ทานตัวเนี้ยโอเค
เรียนน่ะผู้หญิงเราก็จะโทรมนะใต้ตาค้ำ
และนี่เนี่ยสาวๆพริตตี้เขาก็กินกัน
อยากโทรมทำยังไงพูดง่ายๆเลยไม่ต้องพูดคำเพลงมาก นี่เลยสเต็มเซลล์
ทดาน Loretta S นะคะ
ตอนนี้คือฮิตมากและฮอตมาก
Loretta S สเต็มเซลล์
Loretta สเต็มเซลล์นะคะ
เหมาะสำหรับอีชอย พวกชะนีที่นอนดึก เอออีชอยไม่ใช่ชะนีสำหรับเกย์ที่มัวแต่ว่าแชทอยู่
Loretta S Stem Cell
Loretta ค่ะ
เห็นผลเร็วกว่าการใช้คอลลาเจน ยี่สิบ เท่านะคะ และทำให้ผิวเราเนี่ยดูขาวใสมากกว่าการใช้กลูต้า สิบ เท่า
Loretta S
Loretta S สเต็มเซลล์
Loretta S สเต็มเซลล์นะคะ
ใครๆก็อยากหน้าเด็กใช่ไหม สวยใสไม่โทรม
เกรดพรีเมียมจากสวิตเซอร์แลนด์
เปลี่ยนความโทรมให้เป็นความสดใสให้สุด
ขาวใสไม่เปลี่ยน
ช่วยเปลี่ยนความโทรมให้เป็นความใส
กล่องนึงมีอยู่ สิบสอง ซอง
ก็จะเป็นซองมาแบบนี้เนาะนี่นะคะ แล้วก็ฉีกซองนะคะ แล้วก็กินได้เลย
แกะออกมาอ้าปากแล้วก็เทใต้ลิ้นนะคะ
ใต้ลิ้นตรงนี้ นี่
ลงไว้ตรงใต้ลิ้นนะครับ
ลงไว้ใต้ลิ้นนะคะ เอออ่ะ
ๆ อร่อยมากๆ รสชาติดีมาก
กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
มันดูดซึมได้ดีแล้วมันเข้าไปโดยตรงเลย
ตัวมุ้ยเองก็เป็นหนึ่งในคนที่เห็นผลตั้งแต่หมดกล่องแรก
ผิวก็ดูแบบสดใส
ช่วงนี้นะรู้สึกว่าบิงขึ้น
รับประทานไปผิวเราก็จะขาวใสเนียนนุ่ม
ที่ชัดเจนคือแก้วคิดว่าผิวมันใสขึ้นนะคะ
ๆ เรารู้สึกกระชุ่มกระชวยรู้สึกเปล่งปลั่ง
พอกินอันนี้ไปอ่ะ สิวมันแทนที่จะระเบิดอ่ะ มันค่อยๆยุบด้วยซ้ำ
รอยสิวก็ดูลดลง
ซ่อมแซมความสึกหรอ ความแก่ชราทำให้เราใสเด้งไม่โทรม
ทำให้เรารู้สึกเด็กตลอดเวลา
ได้รับการรับรองจากอย.เรียบร้อย
พี่เอสายคิดว่า work นะคะ
Loretta S Stem Cell ที่มีสเต็มเซลล์จากพืช สี่ ชนิด และ Anti Aging เก้า ชนิด ขาวใสไม่เปลี่ยนด้วย Loretta S ทุกวัน